น้ำมันออกมาจากรากไม้นะ เนี่ยมีแค่นี้เองนะครับ ต้นไม้อะ ข้างบนเป็นเขาหัวโล้นเป็นสวนยางผมแล้วตรงนู้นก็เป็น ไร่ของคนมงนะ ไม่มีต้นไม้นะครับ แต่ผมมีต้นไผ่อยู่ครับ ผมคิดว่าไผ่นี่แหละ เป็นต้นกำเนิดของน้ำนะครับ ดูเหมือนไม่ชันนี่ผมเดินมาหอบแล้ว โอ้ลื่น โอ้เมื่อกี้มันตกลงไป <laughs> ลื่น ผมจะให้ดูนะเพื่อน มันมีน้ำไหลเห็นไหม มองเห็นไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะ ไหลซิกซิกซิกอยู่เนี่ยใต้ใต้ใบไม้เนี่ย เห็นไหมนี่นี่ นิ้วอยู่ไหนนิ้วเอานิ้วออกบัง เนี่ยมันไหลออกมาเนี่ย หนึ่งคืนนี้ก็ ก็เยอะมากเลยนะครับ ผมจะให้คนงานเอาไว้ใช้เนี่ยแต่เมื่อก่อนนี้ ได้กินน้ำตรงนี้นะ ตอนที่ฝนตกเนี่ยน้ำมันจะไหลมาจากรากไม้ตรงนี้แถวๆเนี้ย